สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ประจำเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยไพ่ใบแรก Six of Cups หก ถ้วย Five of Swords ห้า ดาบ The Star ไพ่แห่งความหวัง King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Six of Wands หก ไม้เท้า Ten of Swords สิบ ดาบ Eight of Wands หนึ่ง ไม้เท้า Ten of Cups สิบ ถ้วย Four of Pentacles สี่ เหรียญ และ The Magician ไพ่เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน สำหรับในช่วงตอนนี้ชาวธาตุดินนะ ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ในความรักความสัมพันธ์ เจ้าชะตาดวงก็คือชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้ ตัวตนของคุณเหมือนรู้สึกคิดถึง คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงคนเก่า คิดถึงสถานที่เดิมๆ สถานที่ที่เคยอยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วปลอดภัย อยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วโล่งใจ อยู่แล้วมีความสุข พอได้คิดถึงแล้วมันก็ทำให้มีความสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจ เรื่องราวเก่าๆ สิ่งดีๆ ที่เคยทำร่วมกันมา พอได้คิดถึง พอได้ย้อนกลับไปนั่งคิดถึง มันทำให้คุณรู้สึกมีความสุข อยากจะกลับไปใช้บรรยากาศเดิมๆแบบนั้น อยากจะกลับไปหาคนเก่าๆเดิมๆก็ได้เหมือนกัน ความทรงจำดีๆ เป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่ผิดที่จะคิดถึง คิดถึงได้นะคะ คิดถึงได้ ถ้าคิดถึงแล้วคุณรู้สึกดีอ่ะ รู้สึกมีความสุข คิดถึงได้ไม่ผิด และในช่วงตอนนี้สิ่งที่คุณได้พบได้เจอ มันหมายความว่า คุณได้เจอกับอุปสรรค มันคือปัญหา บางทีมันเป็นปัญหาเรื้อรัง เป็นปัญหาเก่าๆอ่ะ ไพ่ใบนี้ หมายถึงเรื่องราวเดิมๆ สิ่งเก่าๆ ปัญหาเดิมๆที่ เคลียร์ไม่จบ ปัญหาเดิมๆที่ กลับมา วกวน มาเวียน อืม นะคะ กลับมาเวียน มาวกวนอยู่ตรงเนี้ย ไม่จบไม่สิ้นสักที ปัญหาเดิมๆ แล้วก็ซ้ำซาก มีเข้ามาตลอด ไม่จบไม่สิ้นสักที มันทำให้คุณรู้สึกบอกว่าคุณเหนื่อย มันเป็นการแบบอิ่มอะ ล้าเหนื่อย อยากพัก อยากจบกับปัญหานี้สักที อยากพักแล้วนะคะ เรื้อรังมาอย่างยาวนาน และในช่วงตรงนี้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น มันหมายความว่า ทำอยู่นะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็ทำ ก็แก้ ก็ปรับ แล้วก็ยังรอว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้น ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆ คุณก็ทำ คุณก็ปรับ คุณก็แก้ แต่มันเหมือนกับว่า มันต้องรอต่อไปอีกนานแค่ไหน มันเป็นคำถามที่มันเกิดขึ้นภายในใจคุณว่า แล้วฉันต้องรออีกนานแค่ไหน ในความสัมพันธ์ ในความทุกข์ ถึงจะจบจะสิ้นสักที สิ่งที่คุณคาดหวัง ความทุกข์ที่คุณได้เจอ ความทุกข์ ความเจ็บปวด ความเศร้า สิ่งที่คุณได้เจอ มันทุกข์หนัก บางคนถูกบอกเลิก ในความรัก ในความสัมพันธ์ บางคนเจ็บ ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง ถูกกระทำจากคนรัก จากความรัก สิบดาบ หมายถึงการเจ็บที่สุด บางคนป่วย บางคนปวดหัว เป็นไมเกรน คิดเยอะ คิดมาก เข้าโรงพยาบาล ถ้าเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ถ้าเป็นความรักก็คือเจ็บทุกข์ ถูกหักหลังจากคนรัก ถูกบอกเลิก จบในความสัมพันธ์ เป็นคนที่อยู่ในภาวะในห้วงของความทุกข์ที่ มัน มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณแทบไม่อยากที่จะมีความรักครั้งใหม่ แทบไม่อยากที่จะมีความรัก ไม่อยากคิดในเรื่องของความรัก แต่ พอคิดถึงเรื่องราวดีๆ มันกลับทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีความสุข อืม ชาวธาตุดินเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มันทำให้คุณมีความสุข มันทำให้คุณกลับมีชีวิตชีวาเพื่อที่จะ เดินหน้าต่อไป ในอนาคต คิดถึงได้ค่ะ ถ้าคิดถึงในส่วนที่ดีแล้วคุณรู้สึกคุณมีความสุข สำหรับคนรักของคุณ คนใกล้ชิดใกล้ตัวตอนนี้ คุณอาจจะได้พบใครบางคน ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้เจอนะคะ King of Pentacles คนที่เขามั่นคง คนที่เขาจริงจัง คนที่เขาหนักแน่น ราชาถือเหรียญ หมายถึงความมั่นคง ความหนักแน่น ความจริงจังในชีวิต การที่จะเปิดใจรับรักใครสักคนจะต้องเป็นคนที่มั่นใจจริงๆ เป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่มองการไกลอ่ะ อยู่ใกล้แล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่น ถ้าเจอบุคคลคนนี้ เขาเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจคน ชอบช่วยเหลือคน และอีกอย่างเขาเป็นคนที่มั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน หรือในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มันหนักแน่นในจิตใจ และก็จริงจังด้วย เป็นคนที่จริงจังคนหนึ่ง คิงถือเหรียญ จริงจังหนักแน่น ในความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวของเขาเอง เขาประสบความสำเร็จ เขาเป็นคนที่เก่ง เขาเป็นคนที่เก่ง อดทน และเขาเป็นคนที่เหมือนได้รับชัยชนะ เหมือนได้รับโอกาสอะ ไพ่ใบนี้ ถ้าเป็นความรักก็คือ ถ้าคิดจะจีบใคร หรือใครคนนั้นจะจีบเขา จะเข้ามาในความสัมพันธ์ บอกได้เลยว่า คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเพอร์เฟกต์ที่สุด เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ อืม เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เหมาะสำหรับในช่วงตอนนี้ การที่เขาได้มาเจอกันกับคุณ หรือคุณได้ไปเจอกันกับเขา เขาเป็นคนที่เพอร์เฟกต์คนหนึ่ง และเร็วๆนี้สิ่งที่คุณจะต้องได้พบได้เจอคือโอกาส โอกาสเข้ามาหาคุณแล้ว ที่บอกไป เห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้า คุณจะได้รับโอกาสนั้น โอกาสของการได้พบเจอกับคนรัก โอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ที่สดใส ที่สวยงาม มั่นคง ผลิดอกออกผล เป็นความรักเริ่มอะ เริ่มจีบกันใหม่ๆ เริ่มคบกันใหม่ๆ ได้เจอคนที่เขารักคุณจริงๆ เจอคนที่เขามองถึงในอนาคต ไม่ใช่ว่าคบกันเล่นๆไปวันๆ แต่ความคิดของเขามันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ การที่คุณพร้อมที่จะเปิดใจ คุณจะได้รับโอกาส และได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่มันดีงาม เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ที่สดใส หัวใจของคุณจะมีความสุขอีกครั้ง ในชีวิตในช่วงตอนนี้ คำว่าครอบครัว สิบถ้วย คุณจะรู้สึกว่า คุณอยากสร้างครอบครัว คุณอยากได้ครอบครัว คุณอยากมีอะไรที่มันมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ไม่เอาแล้วชีวิตที่มันผ่านมา ชีวิตที่เคยแต่ความทุกข์ ความช้ำ ความเสียใจ โดนหลอก โดนทิ้ง เจ็บปวดแสนสาหัส คุณอยากได้คำว่าการเริ่มต้นและการสร้างครอบครัวไปด้วยกัน นั่นเอง มันคือความสุข มันคือความสำเร็จ มันคือสิ่งที่คุณปรารถนาและรอคอยมาทั้งชีวิต บางคนชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร คนที่อายุมากๆไปแล้ว สามสิบสี่สิบ ขึ้นไป มันหมายถึงการใช้ชีวิตการที่จะมีใครสักคนที่เข้ามาอยู่เคียงข้าง และพร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน ได้เจอคนที่เข้าใจ และมีทัศนคติมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น วางแผนอนาคตไปด้วยกัน คอย support ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าการสร้างครอบครัว การมีลูก มีบุตร มีภรรยา มีสามี มีครอบครัว สิบถ้วย คือทั้งหมดของความรู้สึก ความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจ ความผูกพัน การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การให้อภัยซึ่งกันและกัน การช่วยเหลือการสนับสนุน มันเป็นพลังงานที่บอกว่า ต่างฝ่ายต่างผลักดัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นอนาคตที่สดใสมันรอคุณอยู่ข้างหน้านี่เอง มันรอคุณอยู่ข้างหน้าอนาคตที่สดใส เพราะคุณได้เจอแล้ว คนที่เขาพร้อมที่จะมีชีวิต มีครอบครัว จังหวะชีวิตนี้ เวลานี้ ช่วงเดือนนี้ มันเป็นช่วงที่ชาวธาตุดินได้เจอ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ตัดสินใจและเลือกที่จะดำเนินชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ในแบบที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่างเก่าๆที่มันทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจอ่ะ อืม มันเป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้น ในการเริ่มรัก ในการเริ่มมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต และสิ่งที่คุณคิดยังคิดอยู่ตอนนี้คือ สี่เหรียญ บางครั้งมีความกลัว ไพ่ใบนี้ลึกๆแล้วอ่ะ มันเหมือนคนที่มีความกลัวกังวลเล็กๆน้อยๆ เพราะอะไร เพราะการที่คุณเคยทุกข์ การที่คุณเคยผิดหวัง การที่คุณเคยเสียใจ มันเหมือนมันมีปมเล็กๆ อยู่ภายในใจ มันสะกิดคุณอยู่อ่ะ มันทำให้คุณเกิดความระแวง ระวังตัวเอง แต่หน้าไพ่โดยรวมในที่นี้บอกได้เลยว่า การที่คุณได้เจอใครบางคนในช่วงนี้ และเขาก็เป็นคนที่มั่นคง หนักแน่นจริงจังในชีวิต มันเป็นโชคดีสำหรับตัวคุณ ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นโชคดี อย่าให้ได้มีปมในอดีต หรือความ ผิดหวังในอดีต มันกลับมาซ้ำเติมคุณ คุณจะเป็นคนที่ถูกปิดกั้นจากหัวใจ คุณต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เรื่องราวเดิมๆปล่อยผ่าน ให้มันผ่านไป และพร้อมที่จะเรียนรู้ที่จะมีความรักครั้งใหม่ ไม่ลองดูก็ไม่รู้ ต้องลองดูสักตั้ง ยังไงชีวิตก็ผ่านมาเยอะแล้วนะคะ ไม่ลองดูก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าได้กังวล อย่าได้เครียดอะไรมากมาย หรือบางครั้งยังคิดว่าถ้าเขารักเขามาหาบางสิ่งบางอย่างเหมือนกับต้องได้ก่อนอะ ต้องแลกกันอะ ถึงจะยอม ความรักเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องที่บังคับจิตใจ ไม่ใช่เรื่องที่จำกัดบางสิ่งบางอย่าง แต่ความรักเป็นการกระทำ การแสดงออก ซึ่งกันและกัน ถ้ารักก็ต้องแสดงออกให้เห็นว่ารัก ไม่ต้องมีข้อกำหนด ไม่ต้องมีข้อโต้แย้งหรือเงื่อนไขใดๆเข้ามาเป็นเกณฑ์ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริงเป็นเรื่องของสิ่งที่สวยงาม เป็นเรื่องของหัวใจ เป็นเรื่องของการทำตามหัวใจตามอารมณ์ที่เรียกร้องจากส่วนลึกภายในจิตใจ รักก็คือรัก ความรักไม่มีเหตุผล จะอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นว่าพร้อมที่จะเปิดใจไหม นะคะ พร้อมที่จะเปิดใจหรือยัง เพราะสุดท้ายแล้วคือ The Magician ไพ่เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน คุณเข้าใจนะ ไพ่บอกว่าคุณเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรู้ รู้ว่าจะต้องทำยังไง คุณก็เป็นคนที่ฉลาดคนหนึ่ง เป็นคนที่ไม่ขาดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จะเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าจะในรูปแบบไหน อยู่ที่ตัวคุณเป็นผู้กำหนด อยู่ที่ตัวคุณเป็นคนเลือก คุณอยากมีอนาคตยังไง คุณก็ต้องทำปัจจุบันของคุณให้ดีก่อน ถ้าคุณทำปัจจุบันของคุณให้ดี อนาคตไม่ต้องคิด มันต้องดีอยู่แน่นอน เพราะไพ่ใบนี้คือเทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน บอกได้เลยว่าในช่วงตอนนี้คุณอาจจะมีลางสังหรณ์หรือมีซิกเซนส์อะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณคิดว่าแบบนั้นจะได้ไหม หรือยังไง คุณจะสามารถตัดสินใจได้ในช่วงตอนนี้ และคุณจะมองอนาคตของคุณได้ดีด้วย เพราะปัจจุบันของคุณมันกำลังเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดี โอกาสครอบครัวความสำเร็จสุขสมหวัง ได้เปิดต้อนรับคุณแล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าเดินก้าวไปหยิบมันไหม ไปเลือกมันไหม เปิดใจรับไหม นั่นเอง เดี๋ยวขอไพ่ขยายเพิ่มเติมความรู้สึกของคนรักให้ คนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ Two of Wands สองไม้เท้า ไพ่ใบนี้ถ้ามองจริงๆ มันหมายความว่าเขายืนมองไปในเรื่องของอนาคต แต่สองไม้เท้าประกบด้านข้าง เขาอาจจะกำลังดูอยู่ หน้าที่การงานการเงินความรักความสัมพันธ์สิ่งต่างๆ มันอยู่มันไปพร้อมๆกันน่ะ เขากำลังทำ และเขากำลังคิดพิจารณาในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ในอนาคตที่จะเกิดขึ้น Two of Pentacles สองเหรียญก็เข้ามา บางครั้งมันต้องปรับ เห็นไหมคะ กำลังปรับ ไม่ว่าจะเป็นอุปนิสัย สิ่งต่างๆ ความรู้สึก มุมมอง ทัศนคติ เหรียญ ความหนักแน่น จิตใจ อารมณ์ กำลังปรับ ให้มันบาลานซ์กัน Five of Pentacles ห้าเหรียญ เขาเชื่อว่าความรักครั้งนี้ เป็นพรหมลิขิตจัดสรร ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าถึงจะรู้สึก เป็นทุกข์หรือลำบาก ถึงจะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจที่ทุกข์ใจหรือลำบากมากสักเท่าไหร่ เขาก็มั่นใจ เขาจะไม่ทิ้งคุณ ถึงแม้จะเจอเรื่องราวที่จะต้องอดทนมากแค่ไหน เขาก็พร้อมที่จะอยู่กับคุณ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเคียงบ่ากันไป หมายถึงความอดทน หมายถึงการเชื่อ หมายถึงการตัดสินใจ เขาเลือกแล้วว่าเขาจะอยู่กับคุณ และเขาจะไม่ทอดทิ้งคุณ แม้ว่าจะเจอความทุกข์ความลำบาก เห็นไหมคะ เนี่ยเขามองถึงในเรื่องของอนาคตการเดินก้าวไปและกำลังปรับอยู่ และสุดท้ายไพ่บอกว่า ถึงเจอความทุกข์หนักหรือลำบากแค่ไหน เขาก็จะไม่ทิ้งคุณ อืม เขาจะไม่ทิ้งคุณ ในช่วงตอนนี้เขาดูมั่นคงมากเลยนะ ตัวตนของเขา King of Pentacles ถือเหรียญ บางคนมียศ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มั่นคง คู่ของคุณ เป็นคนที่มีอายุเยอะ มั่นคงในชีวิต ฐานะดีนะคะ และเหมือนเขาได้รับรางวัลอะไรบางอย่างด้วยเมื่อก่อน เขาอาจจะเคยแข่งขันหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนการได้รับรางวัลน่ะ อาจจะได้รับตำแหน่ง หรือรางวัล หรือใบประกาศอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือได้ไปแสดงหรือทำอะไรบนเวทีที่มันแบบ มันมีเกียรติบัตรน่ะ อืม เป็นคนที่มีตำแหน่ง มีหน้าที่ ได้รับเกียรติ คนรักของคุณเป็นคนที่อยู่ในสังคมนะ เขามีหน้ามีตาประมาณนั้น ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม ขอไพ่ช่วยแนะนำให้สำหรับชาวธาตุดิน ความรัก อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมให้ไหม The Chariot ไพ่ของอัศวินนักรบ ไพ่บอกว่าต้องสู้นะ สู้ ถึงเวลาสู้ต้องสู้ ถึงเวลาถอยก็ต้องถอยให้เป็นนะคะ แล้วก็ต้องฉลาดหลักแหลม ความคิดดี วางแผนเก่ง ไพ่บอกว่าคุณต้องวางแผนชีวิตแล้วนะ ถึงเวลาลุยก็ต้องลุยนะคะ วางแผนชีวิตให้ดี คุณวางแผนชีวิตปัจจุบันเป็น อนาคตมันก็ต้องดีแน่นอน ถึงเวลาต้องสู้ต้องลุยก็ต้องลุยนะ ห้ามอยู่นิ่งๆ เพราะโอกาสมาแล้ว Eight of Swords แล้วคุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับความสำเร็จ จากการฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาในชีวิต ในสิ่งที่คุณได้พบได้เจอ คุณจะได้รับนะ มงกุฎเห็นไหมคะ ที่สุดของความสำเร็จสูงสุดคุณจะได้รับ อืม King of Cup โอกาส ถือถ้วย ได้พบกับคนที่จิตใจดีมีเมตตา อบอ้อมอารี ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นคนดี เป็นสุภาพบุรุษนะคะ หรือเป็นสุภาพสตรีก็ได้ หนึ่งถ้วยนะคะ King ถือถ้วย ความสุข โอกาส ความรัก ความห่วงใย สิ่งดีๆ ที่คุณจะได้พบได้เจอ มันจะตอบสนองคุณแล้ว ถึงเวลาถึงโอกาสที่คุณจะได้รับความรู้สึกแบบนั้นแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะได้มีใครสักคนได้มาดูแลคุณ ได้ใส่ใจห่วงใยดูแล มันถึงเวลานั้นแล้ว สำหรับชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรในช่วงตอนนี้ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ